ตอนที่ห้า คดีความมั่นคงชายแดนใต้ เสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ We Voice ตามหาสันติภาพ ร่วมเปิดพื้นที่รับฟังหลากหลายเสียงที่เรียกร้องสันติภาพ ท่ามกลางกระบวนการสร้างสันติภาพชายแดนใต้
สารจากห้องขัง ตริมอกาเซขอบใจเพื่อนอันวา เซฟอันวา ฉันไม่เคยคิดจะวางระเบิด เผาเมือง ตัดคอตำรวจ แต่ฉันไม่หวาดเกรงที่จะหยิบปากกาต่อสู้ แต่ฉันเริ่มเกรงชนหนุ่มรุ่นหลัง ชะตาอนาคตเป็นคล้ายฉัน สิบสองปีผลลัพธ์บวกคูณผลตอบแทนในกรงขัง ยี่สิบวันฉันสัมผัสถึงมือกำลังใจจากเพื่อนนับพัน เธออย่าชูฉันให้สูงแล้วลืมดึงให้ต่ำ เธออย่าเอ่ยถึงฉันนัก ข้างหน้าข้างหลังข้างๆหนักกว่าฉันนัก เดินกลางป่าสมบูรณ์บูโดหาคำขอบคุณเพื่อนอันวา บูโดเขาเถือกมากองยังไม่พอ ตริมอกาเซขอบใจเพื่อนอันวา ดูอาพรจากพวกแก อิสรภาพเสรีภาพ
ขอความสันติจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ เสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ We Voice ตามหาสันติภาพ โดยในวันนี้มีดิฉันอัสรา ลัทการัน และคุณสมอุษาบัวพันธ์ดำเนินรายการค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง รายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ วันนี้เริ่มรายการด้วยเสียงของรอมือละแซเยะ อ่านกลอนสารจากห้องขังนะคะ ซึ่งสารนั้นก็มาจากสามีของเธอค่ะ คือมูฮัมหมัดอันวาฮะยีเตะ ที่ศาลฎีกาตัดสินจำคุก สิบสอง ปี ด้วยฐานความผิดต่อความมั่นคงของรัฐ ความผิดเกี่ยวกับการก่อการร้าย อั้งยี่ ซ่องโจร และเป็นสมาชิกขบวนการกู้ชาติปัตตานี หรือขบวนการ บี อาร์ เอ็น ค่ะ เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ
ค่ะคุณผู้ฟังคะ คุณมูฮัมหมัดอันวาร์ ฮะยีเตะ หรือที่ในกลุ่มภาคประชาสังคมเรียกกันสั้นๆว่าอันวา อันวาถูกจับเมื่อเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ขณะที่เป็นนักศึกษาค่ะ พร้อมกับคนอื่นๆในข้อหาเดียวกันอีก สิบ คน รวมเป็น สิบเอ็ด คน แล้วก็เมื่อเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ศาลชั้นต้นให้ลงโทษจำคุกคนละ สิบสอง ปี เก้า คนค่ะแต่ให้ยกฟ้องจำเลยสองคน เพราะศาลเห็นว่าหลักฐานไม่เพียงพอ แต่อันวายังคงอยู่ในเรือนจำต่อค่ะ
อันวาถูกจำคุกอยู่ปีกว่านะคะ จนเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ศาลอุทธรณ์ตัดสินให้ยกฟ้องอันวาและเพื่อนอีกคนนึงค่ะ และให้ลงโทษคนอื่นๆที่เหลือ อันวาก็ได้เป็นอิสระตั้งแต่ตอนนั้นค่ะ จนเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพัน ห้าร้อยห้าสิบหก ศาลฎีกาอ่านคำพิพากษา ซึ่งคำตัดสินของศาลฎีกาคือให้ลงโทษจำคุก สิบสอง ปี ซึ่งพูดง่ายๆก็คือยืนตามศาลชั้นต้นค่ะ แม่ของอันวาเล่าให้ทีมงานฟังนะคะ
เราเลี้ยงลูกกับมือเรารู้ลูกเราแบบไหนเป็นลูกกตัญญูดีเขาว่าอะไรก็ฟัง
Yeah.
เขาไม่เคยไปค้างอยู่ที่ไหนไม่เคยไปค้างเลยเหมือนตำรวจว่าเออลูกคุณไปค้างสองสามเดือนว่าไม่จริง
อ่า
ฉันเจียงตกแตกแหละ
อ่า
ลูกเราไม่เคยเป็นแบบนั้น นอกจากว่าเขาโทรมาแว่วันนี้ไม่กลับนะ พ่อเรียนถึงที่เจ็ดที่แปดเออดีแล้วไม่ต้องกลับแต่พรุ่งนี้เช้าต้องกลับต้องไม่กลับแล้วตามนะ
แล้วพอเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นกับอันวาเนี่ยแวร์รู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกหดหู่มันทำให้ไม่อยากไม่อยากทำอะไร อาการก็เลยกำเริบหนักก็ไปอีก
เออแล้วจริงๆแล้วมะก็อยากให้เหตุการณ์มันเป็นไงยุติ
ให้ยุติ
อืม
ให้สงบสงบจะได้อยู่สบายสบาย
อย่า อย่า
ทำหากินสบายสบาย
อย่าด้วย
จะได้มีใครดูถูกด้วย
อ่า
ตอนแรกๆเข้ามาเลยไหมค่อยผ่านเนี่ยลูกเขาเป็นโจรบ้านเนี่ยเจ้าหน้าที่มั่งชาวบ้านมั่งเนี่ยบ้านเนี่ยลูกมันเป็นโจร บอกไม่ถูกมันพูดไม่ออกสมองมันตื้อหมดคิดอะไรไม่ออก
รอมุลาแซเยะภรรยาอันวาบอกว่าตัวเองและทุกคนในครอบครัวรวมถึงครอบครัวคนอื่นๆที่ศาลอุทธรณ์ยกฟ้องแล้วไม่คาดคิดเลยว่าจะเจอคำพิพากษากลับแบบนี้อีกค่ะ
ประมาณสิบเอ็ดโมงกว่าๆที่มานั่งฟัง มีประมาณเก้าครอบครัวที่นั่งอยู่ในห้องนั้น มีบางคนพาภรรยามาบางคนพาลูกเมียบางคนพาพ่อแม่อะไรเงี้ย ก็นั่งฟังอย่างตั้งใจว่า ศาล จะบอกอะไรเราอะไรเงี้ยจะจบตรงไหนเราก็ลุ้นแต่นาทีตลอดที่ลุ้นลุ้นลุ้นไปเรื่อยนี่ เอ๊แบบใจหนึ่งทำไมมีลบกับลบเนี่ยแต่ว่าด้วยความที่เราก็ไม่ได้เข้าใจบ้างแล้วก็พยายามหันไปมองว่าว่า มันจะจบตรงไหนนะ ท้ายที่สุดครึ่งชั่วโมงผ่านไปก็คือ ศาลอ่านจบแล้วเราก็ยังไม่รู้ว่า จบแล้ว ว่าศาลหันมาบอกว่า ทั้งหมดถูกลงโทษนะ ก็ลุกขึ้นไปเท่านั้นแหละทุกคนก็แบบหันมามองหน้ากันแล้ว เราฟังไม่ผิดใช่ไหมคือคือยังงงกับบรรยากาศเพราะว่าทุกคนไม่ได้คาดคิดทุกอย่างไม่ได้ถูกแพลนว่ามันมันต้องติดหรือมันจะเกิดอะไรขึ้นเราไม่ได้ตั้งหลักกับเรื่องนี้เลยเพราะว่าเราไม่เคยคิดมาก่อนว่าอุทธรณ์เราหลุดมาแล้วสุดท้ายฎีกาเราจะติด ทุกคนช็อกพอสมควร
หลังคำตัดสินของศาลฎีกาก็สร้างความตื่นตัวในเรื่องของกระบวนการยุติธรรมกันอีกครั้งค่ะโดยเฉพาะกับคนทำงานภาคประชาสังคมสื่อทั้งในและนอกพื้นที่รวมไปถึงนักกฎหมายด้วยค่ะเพราะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาหลังจากศาลอุทธรณ์ยกฟ้องอันวาได้ออกจากเรือนจำแล้วก็หันมาทำงานภาคประชาสังคม ตั้งกลุ่มบุหงารายา เน้นงานที่เกี่ยวกับการสร้างสันติภาพในพื้นที่ อันวามักเขียนบทความลงเว็บไซต์ สื่อสารผ่านวิทยุ เป็นดั่งสื่อทางเลือกในพื้นที่ค่ะ
ก็มีปฏิกิริยาจากหลายๆฝ่ายนะคะ และก็หลายมุมมองเกี่ยวกับคดีนี้ จนมีการรวมกลุ่มกันในสังคมออนไลน์ Facebook โดยตั้งชื่อกลุ่มว่าเพื่อนอันวา Save อันวา นอกจากนั้นก็มีกิจกรรมต่างๆที่จัดขึ้น เพื่อสนับสนุนการรณรงค์เรื่องความยุติธรรมต่อผู้ต้องขังในพื้นที่ค่ะ อย่างเช่น งานอันวา ชบาจบานที่ปัตตานี โดยกลุ่มเพื่อนอันวา เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทนายอับดุลกอฮา อาแวปุเตะ มองคดีนี้ว่า
ประเด็นของคดีเนี่ยนะครับก็เหมือนข้อหาก่อการร้ายทั่วๆไป ทั้งหมดเนี่ยถูกฟ้อง ในข้อหา ที่เกี่ยวข้องกับ การ ใช้กำลังประทุษร้าย ขู่เข็นว่าจะใช้กำลังประทุษร้ายแล้วก็สะสมกำลังพล หรืออาวุธเพื่อตะเตรียมการเป็นกบฏ แล้วก็ เป็นสมาชิกของคณะบุคคล ซึ่งปกปิดวิธีการดำเนินการ แล้วก็สมคบกันตั้งแต่ห้าคนขึ้นไปเพื่อกระทำความผิดตามกฎหมายอาญา คือมันจะมีความผิดตั้งแต่เป็นสมาชิก เป็นสมาชิกนี่ก็ผิดแล้วแต่ว่าในคดีของอนุวาเนี่ยทั้งหมดเนี่ยสิบเอ็ดคน ฟ้องเนี่ยข้อหาเหมือนกันหมดเลยทั้งสิบเอ็ดคนเนี่ย แล้วก็พยานหลักฐานก็ใช้พยานหลักฐานชุดเดียวกัน ในบรรดาคนที่ถูกเอาตัวไปเนี่ยนะครับ คนเหล่านี้เนี่ยตามกฎหมายก็ถือว่าเป็นผู้ร่วมกระทำความผิดด้วยกันเพราะว่าบางคนก็อ้างว่าตัวเองอยู่ในในกระบวนการเหมือนกันแต่บางคนเนี่ยบอกว่าไม่ได้เป็นสมาชิกถ้าดูจากคำพิพากษาเนี่ยก็คือว่าที่อ้างว่าเป็นสมาชิกเนี่ยสี่คนและก็อีกสามคนเนี่ยก็คือไม่ได้เป็นสมาชิกแต่ว่าทั้งหมดเนี่ย ถูกเจ้าหน้าที่ซักถามนะฮะแล้วก็ควบคุมตัวตามกฎหมายพิเศษคือเราต้องอธิบายให้เข้าใจก่อนว่า เอกสารที่ได้มาจากการซักถามเนี่ยมันไม่ใช่พยานหลักฐาน ในทางคดี ในทางคดีเนี่ยเขาจะถือคำให้การชั้นสอบสวนเป็นพยานหลักฐาน แต่ว่ามันก็ถูกส่งต่อให้มาเป็นคำให้การชั้นสอบสวนได้ ถ้าพนักงานสอบสวนเห็นว่าผลการซักถามตัวนี้เนี่ยมันคือพยานหลักฐานที่อ้างถึงว่ามีการกระทำความผิดเนี่ย ของอนุวาเนี่ยก็จะมีเหมือนกับซัดทอดเมื่อกี้แหละคือถ้าดูเลยไม่ใช่ตัวหลักนะฮะแต่ว่าไปเกี่ยวข้องอะไรคือมีพูดเฉพาะแต่เพียงอ้างอิงถึงเท่านั้นแต่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องไปประชุมไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
คำตัดสินของศาลฎีกาไม่ได้มีผลแค่ตัวอันวาและเพื่อนในเรือนจำเท่านั้นนะคะ แต่ยังส่งผลถึงคนทำงานภาคประชาสังคมบางคนอีกด้วยค่ะ ที่เริ่มไม่แน่ใจว่าสักวันหนึ่งตัวเองจะโดนแบบอันวาหรือไม่
คือในแง่ของ นักกิจกรรมคนหนึ่งเนาะที่รับฟังเรื่องราวของเพื่อนแบบนี้แล้วเรารู้สึกตกใจนิดหน่อยเขาเป็นคนที่ไม่ได้เคยมีประวัติการไปฆ่าใครมาก่อนหรือไปละเมิดสิทธิ์ คนอื่นมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะในเชิงการกระทำเนาะ แต่ว่าความคิดความอ่านนี้เราเราไม่อาจจะล่วงรู้ได้แล้วก็มันจับต้องไม่ได้ด้วย ถ้าพูดเชื่อมโยงกับกระบวนการสันติภาพภาคใหญ่ที่เขากำลังพยายามสร้างกันอยู่ตัวเองที่ถือว่าเป็นนักกิจกรรมคนหนึ่งเหมือนกันก็ก็รู้สึกเหมือนกับกลัวๆนิดหน่อยว่าไอ้เรื่องแบบนี้มันเป็นความผิดได้ด้วยเหรอคือมันเหมือนกับโอเควันนี้อันวาอาจจะโดนแต่วันหนึ่งอาจจะเป็นอาริดาก็ได้หรือใครก็ได้ที่อยู่แถวนี้หรือเปล่ามันเหมือนกับหลักประกันบางอย่างมันสั่นคลอน
รอมละในฐานะภรรยาอันวาแล้วก็คนทำงานภาคประชาสังคมมา ตลอดถามว่าเรื่องที่เกิดขึ้นกับครอบครัวเราวันนี้ทำให้เราสั่นคลอนบ้างไหม มีบ้าง มันเป็นแรงฮึดมากกว่านะมันมันเริ่มรู้สึกท้าทายว่าสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้มันเป็นปรากฏการณ์แล้ว มันเกิดกับตัวเราแล้วมันทำให้เราต้องไปต่อ แต่ว่าสิ่งที่เรากังวลด้วยคือคนรอบข้างที่อยู่รอบตัวเราแล้วก็คนทำงานเช่นเดียวกับอันวาเนี่ยที่อยู่ในที่สว่างมาตลอดเนี่ยสั่นคลอนเพราะว่าอย่างวานี่ทุกคนจะเห็นชัดว่าทำงานอะไรบ้างทำอะไรอยู่ตลอดสี่ปีนี่ค่อนข้างจะตอบได้ว่า คือแค่เสิร์ชชื่อตัวเองอยู่ไหนทำอะไรเนี่ยจะเห็น แล้วมันทำให้เรากังวลคนอื่นๆที่อยู่มืดบ้างสว่างบ้างหรือมืดไปเลยหรืออยู่ในแบล็คลิสต์ที่ ฉันจะไปต่อยังไงได้บ้างเนี่ย เราเชื่อว่าเขากังวลมากเราเชื่อว่าการต่อสู้ในกระบวนการยุติธรรมกับสิ่งที่เขาไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับสถานการณ์เนี่ย เขากลัวแล้วเขาเลือกที่จะถอยหลังเลือกที่จะถอยทับมันกลายเป็นว่าทางเลือกน้อยลงจากที่เราอยากแสดงตนบริสุทธิ์ใจเราอยากพิสูจน์ตัวเองแต่มันทำให้ เอ่อไม่มั่นใจว่าเราพิสูจน์ตัวแล้วเนี่ยเราจะจบลงแบบอันวาไหมอันนี้เราเชื่อว่าหลายๆคนสั่นคลอน
ค่ะและในห้วงของเวลาแห่งการสร้างกระบวนการสันติภาพในพื้นที่นะคะนักวิชาการที่ศึกษาเรื่องนี้อย่างผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรศรีสมภพจิตร์ภิรมย์ศรีจากศูนย์เฝ้าระวังสถานการณ์ภาคใต้หรือ Deep South Watch บอกในวงพูดคุยนี้ค่ะว่าควรจะเปิดพื้นที่ให้นักกิจกรรมหรือนักเคลื่อนไหวภาคประชาสังคมได้มีพื้นที่ทำกิจกรรมต่างๆอย่างปลอดภัยด้วย
ผมว่าหลักที่สำคัญในพื้นที่พื้นที่กลางพื้นที่ที่ปลอดภัยก็คือว่าแม้ว่าคุณคิดอะไรก็ตามอะถ้าไม่ใช่ความรุนแรงแล้วถือว่าปลอดภัยหมดซึ่งผมใช้หลักอันนี้มาโดยตลอด ผมยืนยันตลอดเวลาว่าการเปลี่ยนแปลงนั้น มันต้องใช้วิธีการในทางการเมืองวิธีการที่ไม่ใช่ความรุนแรง ในพื้นที่กลางของเราเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าเรายืนยันว่าเราใช้การคิดและไม่ใช้วิธีการที่ใช้ความรุนแรง ตลอดเวลาเนี่ยนะฮะผมว่ามันเป็นสิ่งที่ปกป้อง แล้วถ้าเกิดมีการ ประเด็นในทางกฎหมายการดำเนินคดีต่างๆที่เราเห็นเมื่อกี้เนี่ยเพราะว่ามันมีหนทางในการสู้ ในกรอบของกฎหมายในกรอบของกระบวนการยุติธรรม แม้แต่คดีกรณีของคดีอันวาหรือคนอื่นก็ตามเนี่ยคำพิพากษาไปถึงที่สุดแล้ว กฎหมายก็มีช่องทางที่จะดำเนินการได้ในการที่จะ รื้อฟื้นคดีขึ้นมาใหม่ตามพรบปีสองห้าเขาก็บอกทำได้ ถ้าหากว่าอย่างที่ที่เราพูดว่ามีการอะไรกล่าวพาดพิงมีการ ใช้หลักฐานที่ไม่มีเหตุผลน้ำหนักเพียงพอทำให้เกิดความความน่าเชื่อถือของพยานหลักฐานไม่มันไม่ดีอะไรเงี้ยใช่ไหมอันนี้เราสามารถที่จะใช้ เหตุผลในทางกฎหมาย เหตุผลเรื่องกระบวนการยุติธรรมเหตุผลเรื่องกระบวนการประชาธิปไตยเนี่ย รื้อฟื้นคดีขึ้นมาใหม่แล้วก็ให้ดำเนินการใหม่มันกลับไปนับหนึ่งได้นะครับ คือทั้งหมดนี้เนี่ยมันอยู่ในกรอบอยู่ในส่วนหนึ่งของกระบวนการสันติภาพแล้วก็อย่างที่บอกพี่ด้วยว่าคำพิพากษาเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของการฆ่าคนตายเป็นสมาชิกซึ่งมันคือตามหลักของการพูดคุยสันติภาพที่เราพูดกันทุกวันนี้มันก็มีหนึ่งข้อที่พูดถึงเรื่องว่าข้อเรียกร้องให้แก้ปัญหาเรื่องความยุติธรรมซึ่งมีเหตุผลเพียงพอที่ คนคนหนึ่งนะฮะไม่ว่าใครก็ตามเข้าไปสู่ พื้นที่สาธารณะเข้าไปสู่กระบวนการ อะไรแบบที่ว่าเราต่อสู้เพื่อสิทธิเสรีภาพของประชาชนโดยวิธีการสันติมาโดยตลอดเพียงแต่ถูกกล่าวหาบางอย่างในอดีตซึ่งสามารถจะพิสูจน์ได้ว่ามันเป็นข้ออ้างหรือข้อกล่าวหานั้นมันไม่มีน้ำหนักหรือว่ามันมันมีข้อสงสัยที่ว่ามันเป็นการพาดพิงโดยไม่มีเหตุผลเพียงพอที่จะลงโทษในทางกฎหมายเขาได้แล้วทำไมกระบวนการยุติธรรมของประเทศนี้เนี่ยจะไม่ทบทวนให้
คุณผู้ฟังคะ วันนี้รายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ We Voice ตามหาสันติภาพ ดิฉัน สมอุษาบัวพันธ์
และดิฉันอัศรา รัฐการันต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะพบกันใหม่ในตอนต่อไปขอความสันติจงมีแด่ทุกท่านสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ร่วมสนับสนุนพลังผู้หญิงเพื่อสันติภาพโดยเครือข่ายผู้หญิงภาคประชาสังคมเพื่อสันติภาพชายแดนใต้ มูลนิธิเอเชียฝ่ายส่งเสริมและเผยแพร่สำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่องมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีและสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งนี้ ติดตามรับฟังรายการย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซีวิควีแมน ดอท คอม ผู้หญิงภาคประชาสังคม